สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ดู รายงานอากาศนะครับ ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม พศ 2564 นะครับ เรามาดูภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่วันนี้นะครับ จะเห็นว่าพายุนะครับ พายุก็ยังมีอยู่ 3 ลูกเหมือนเดิม แต่ที่จะหนักไปกว่าเดิมมาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ พายุลูกเดิมนะครับที่เป็นไต้ฝุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไต้ฝุ่นก็เตรียมยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังหมุนวนอยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยยังหมุนวนอยู่ที่เดิม ก็ทวีกำลัง ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็พายุลูกที่2ปรากฏว่า ลง ย้อนกลับมายังทะเลแล้วครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาขึ้นฝั่งแล้วก็ย้อนกลับมา ทำให้แบบนี้นะครับ เกิด มีผลต่อประเทศไทยค่อนข้างเยอะแน่นอน ในขณะที่อีกลูกหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่อินเดียนะครับก็ ขึ้นฝั่งแล้วก็กำลังก็ลดลงแล้วนะครับ ก็ทำให้ฝนตก แต่ไม่ค่อยมีผลกับประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ เอามาดูครับเรามาซูมที่ประเทศไทยนะครับ เรามาซูมที่ประเทศไทยของเราลงไปนะครับ จะเห็นว่าพายุนะครับ ที่ ทะเลจีนใต้นะครับ ออกจากชายฝั่งแล้วก็ลงมาอย่างทะเลตรงนี้นะครับทำให้นี่ครับ ดูดนะครับ ดูดลมนะครับ ลมปรากฏว่าลมทวีกำลังแรงเพื่อไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงพายุนะครับ พายุดูดไปนั่นเองทำให้ ลมฝนของประเทศไทยวันนี้จะหนักกว่าเมื่อวานนะครับฝนน่าจะตกหนักมากขึ้นนะครับ วันนี้ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ก็โดยทั่วไปแล้ว ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคนะครับ เรามาดูซิว่า ลมนะครับที่ประเทศไทยนะครับ ตรงไหนแรงสุดนะครับ ก็ดูตามสีนะครับ สีเขียวๆนะครับ น่าจะประมาณ ค่อนข้างแรงนะครับ ที่นครราชสีมา 22 นะครับ ขอนแก่นก็ 20 21 แล้วครับ แต่ว่าที่ ใกล้ ชายแดนนะครับ ก็ 20 กว่า นี่ลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงๆอย่างนี้นะครับ 20 กว่าอย่างนี้ฝนตกแน่นอน 100% นะครับ วันนี้โอ้น่าดีใจนะครับ ก็หลังจาก บางจังหวัดนะครับ ฝนทิ้งช่วงมานะครับ โดยเฉพาะภาคกลางนะครับ แล้วก็ภาคอีสานตอนล่างนะครับ ที่ฝนทิ้งช่วงมาระยะหนึ่งแล้ว มาถึงวันนี้ก็ เรียกว่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับน่าจะได้น้ำได้เนื้อนะครับ เนื่องจาก อิทธิพลพายุนะครับลูกนี้นี่เองนะครับลูกนี้นะครับทำให้ประเทศไทยก็มีลมฝนเยอะขึ้นนะครับเรามาดูภาพถ่ายทางดาวเทียมกันนิดนึงครับ ว่าเมฆจะเป็นยังไงจะเห็นว่านี่ครับเห็นไหมครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับประเทศไทยจะเห็นว่ามีเมฆสีคล้ำๆนะครับสีเทาๆดำๆเนี่ยนะครับสีเทาๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครฝนตกรถติดแน่นอนครับ รถอาจจะไม่ติดเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับ นะครับฝนตกแน่นอนนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับนอกจากนั้นก็ทุกทั่วภูมิภาคตั้งแต่นะครับ ตราดจันทบุรีระยองนะครับสระแก้วพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาสุรินทร์อุบลนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับอุดรเลยนะครับ หนองคายมุกดาหารทุกจังหวัดของประเทศวันนี้นะครับก็เรียกว่าฝนตกนะครับจะตกหนักหน่อยที่ กรุงเทพและปริมณฑลที่แล้วก็ที่ภาค ตะวันออกนะครับนี้หนักหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าภาคอื่นๆจะไม่หนักนะครับดูจากสีของเมฆนะครับสีคล้ำๆเนี่ยนะครับก็จะเป็น เมฆฝนนะครับเมฆฝนไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับที่นครสวรรค์นะครับตกหนักเลยนะครับวันนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูอันต่อไปก็คือความชื้นนะ เรามาดู ปริมาณฝนสะสมนะครับโทษทีปริมาณฝนสะสมจะเห็นว่าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะครับตกหนักเลยครับทั่วทุกภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ลามไปถึง ภาคกลางนะครับเพชรบูรณ์ก็ตกหนักนะครับวันนี้ขอนแก่นนะครับอุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนๆที่อยู่ร้อยเอ็ดนะก็ตกแน่นอนครับยโสธรนะครับมุกดาหารนะครับสีชมพูชมพูเนี่ยนะเป็นพื้นที่ตกหนักนะครับเป็นพื้นที่ตกหนัก แต่ว่าสีเขียวก็ไม่ได้เบานะครับก็ไม่ได้เบาหนักมากนะครับวันนี้ก็พี่น้องที่มี บ้านอยู่แถวใกล้ภูเขานะครับก็ระมัดระวังนะครับ ดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากครับ เรามาดูอุณหภูมิกันบ้างครับ อุณหภูมิวันนี้จะเห็นว่าสีเหลืองสดใสเลยครับสีเหลืองนะครับเย็นสบายครับเพราะฝนตกนั่นเองนะครับทำให้อากาศวันนี้เย็นสบายแต่ฝนเนี่ยนะครับ ฝนเนี่ยก็เป็นฝนจะเห็นว่าฝนพายุนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ แต่เป็นฝนฝน โทษทีครับ ฝนฟ้า ฝน ฝนฟ้าผ่านะครับ วันนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ฝนพายุนะครับ พายุก็คือพายุลูกนี้นะครับ ได้เกิด ดูดอากาศดูดลมทำให้ลมพัดหนักนะครับ ก็เกิดฝนเนี่ยเป็นฝนพายุนะครับ ฝนพายุจะต่างจากฝนฟ้าผ่าหรือฝนฟ้าคะนองอย่างหนึ่งก็คือฟ้าไม่ร้องนะครับ ตกอย่างเดียวครับ ไม่มีฟ้าร้องหรอกครับ ตกอย่างเดียวนะครับ ต่างกันอย่างนั้นนะครับ ก็จะตกอย่างเดียวนะครับ เราไปดู เรดาร์นะครับ ว่าตรวจพบเมฆที่ไหนดูครับ วันนี้ตรวจพบเมฆนะครับ มากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเลย โดยเฉพาะภาค ตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ วันนี้ฝนตกหนักดีใจกับพี่น้องเกษตรกรที่ รอฝนมานานนะครับ บางพื้นที่ก็รอฝนมานานนะครับ วันนี้ก็ได้ชุ่มฉ่ำกันแน่นอนครับ ก็เรามาดูอันถัดไปก็คือนะครับ มาดู PM 2.5 กันบ้างครับ PM 2.5 แทบจะไม่มีเลยครับ เนื่องจากว่าเป็นฝนตกแล้วก็มีลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็ทำให้ลมพัดกระจายนะครับ ความเข้มข้นนะครับ ก็คือปริมาณ PM 2.5 ต่อพื้นที่ก็จะน้อยลงเพราะว่ามันกระจายออกไปนะครับ ก็ทำให้ต่อพื้นที่นั้น ลดน้อยถอยลงนะครับ ก็เย็นลักษณะเช่นนี้ก็ สบาย จมูกสบายผิวนะครับ มาดูละอองลอยกันบ้างครับว่าน่าจะน้อยไหมเห็นไหมนะละอองลอยก็น้อยนะครับ แล้วก็พัดในทิศทางเดียวกับ พายุนะครับพายุนะครับ พัดในทิศทางเดียวกับพายุก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มาดูชั้นโอโซนครับว่าพัดย้อนหรือเปล่านะครับ พัดย้อนกับ ทิศทางลมนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับถือว่าเป็นปกติอยู่นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับ ขอสรุปนะครับการรายงานอากาศว่า ฝนตกหนักนะครับ มีคำว่าหนักด้วยนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศทุกจังหวัดนะครับ ถ้าจังหวัดไหนไม่ตกนะครับคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปว่าไม่ตกนะครับ นะครับ แต่วันนี้ครับตกทั่วทุกจังหวัดแน่นอนครับเพราะว่ามี พายุนั่นเองนะครับ เป็น ฝนที่เกิดจากพายุเข้าครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยครับ